เร็วหมุนนี่รีบรีบหมุน
เอาเข้าเอาเข้า
อย่าให้มันตั้งตัวเอออัดอย่างเดียวเลย
ตั้งคันตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ ตั้งให้ตรงๆอย่างนั้นนะ ไว้อะ เข้าแล้ว ไปเลย
ไม่ใช่อ่ะปล่อย
มา มาแล้ว
อัตราย
ปั๊มปั๊มเร็วๆเลยปั๊มอึบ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 จึบ
นะ ไม่เรากบสลายมามาแล้วติดอะไร
ปืดจำปืดปืดจำปืดเลย ปืดปืดปืดจำปืดปืดจำปืด
ช่วยมาหน่อยเอาปลาขึ้น
หมุนมาอัดไปด้วย
เอ้าปืดจำปืด
ไม่มีใครแย่งอ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่มีใครแย่งอ่ะ
ไอ้ช้อนเลยเอา
เย็นนี่เห็นหน้ากัน
ไหนไหน
เอาอัดด้วยปะ ยังไม่มาถึงนะโอ้ข่าวโอ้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 นางคังนางคัง
โอ้โหขาวเลย
เอาใครถือสวก
ค่อยค่อยค่อยลากเข้ามา
ไอ้นั่นน่ะสวิงอยู่นู่นหัวเรือ
ไอ้สวิง
โอ้โห
ช้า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 
เอ อต้องแจมอย่างนี้มั้ง มันไม่ใช้สวิงไงพี่ มั่นใจ นี
โอ้โห
่
เอาครับครับ
โอ้โห
จำไม่ต้องขโมยซีนเนี่ย